ครับผมวันนี้เราจะพาไปดูตัวแรงนะครับ จากอู่ช่างตองคอมเร็วนะครับ จะสวยและแรงขนาดไหนตามผมไปเลยครับ โอเคนะครับ ตอนนี้เรามาอยู่กันที่อู่ช่างตองคอมมันเร็วนะครับอ่ะ
ครับ
วันนี้เป็นไงครับตองตอนนี้ที่อู่ทำอะไรบ้าง
ก็ทำรถครับ
ทำรถ
เครื่องคอมมาเร็ว
คอมเร็วเครื่องดีเซล
ทุกรุ่น อ่าใช่
ทำหมด
ครับ
ทุกยี่ห้อทุกค่ายไม่เลือกค่าย
ใช่ครับ
step แรกๆที่เข้ามาเอาว่าขับรถเข้ามาจอดตึ้มทั้งตองอยากให้มันแรงเนี่ยรถผมเดิม
ก็
ทำอะไรบ้าง
ใส่กล่อง
ใส่กล่องกล่องตอนนี้
ดันราง ยกหัวฉีด
ยกหัวฉีด
ครับ
เป็นกล่องอะไรครับตองของตองที่ก็ตองทำอยู่ตอนนี้
อ่าหลักๆก็เป็นกล่องพ่วงอัลฟาเทคครับ
กล่องอัลฟาเทค
ใช่ครับ
แล้วตอนนี้มีของเล่นอะไรใหม่ไหมอัลฟาเทค
อ่ามีกล่องเช็คครับ
กล่องเช็คมันทำอะไรได้บ้าง
อ่า เดินหอบ
เดินหอบ
ล็อกรอบอกตัว
ล็อกรอบตัว
ครับ
ก็เรียกว่าเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นของเล่นใหม่นะ
ใช่ครับ
สำหรับพวกสาวกเครื่องยนต์ดีเซล common rail
ใช่ครับ
เขาสำหรับเข้ามาแบบหล่อๆได้
อ่ารถเดิมก็ใส่ได้
ใช่ไหมรถเดิมก็หอบได้
ใช่
step อีกอีกหนึ่ง step เดียวขึ้นไปหน่อยว่ามันใส่กล่องแล้วมันยังแรงไม่พออยากจะแรงมากกว่านี้เรา
ก็
ทำอะไรบ้าง
เปลี่ยนหัวฉีดครับ
เปลี่ยนหัวฉีด
อ่าเทอร์โบ
เทอร์โบส่วนมากเป็นเทอร์โบอะไรฮะที่ที่เข้ามาลูกค้าที่มีอยู่ทุกวันเนี้ยเยอะๆ
ก็มี อ่าทั้งเทอร์โบสามพันปากซีซี
เทอร์โบเล็กก็เป็น สามพัน ปากซีซี
ใช่ครับ แล้วก็เป็นเทอร์โบ เอฟ ห้าสิบห้า
เอฟ ห้าห้า
ครับ
ก็คือเป็นรุ่นใหญ่หน่อยเป็น เอฟ ห้าห้า
ครับ
step อย่างนี้เนี่ยเราขับใช้งานได้ไหมถามหน่อย
ใช้ได้ครับ
ใช้ได้
ครับ
ทั้งโบเล็กโบใหญ่
อ่าได้หมดเลยครับ
ได้หมด
ครับ
แล้วเราคุยเรื่องตัวแข่งของของตองหน่อยตอนนี้ที่ทำ step ล่าสุดตอนนี้มีอะไรบ้าง
อ่า ก็มีเทอร์โบ เอฟ ห้าสิบห้า ครับ
เอฟ ห้า
ครับ แต่ว่าเป็นรถบ้าน
รถบ้านเออรถบ้านยางบางมีไหมเออตอนนี้กระแสกำลังฮิตนะอีกหนึ่งอีกหนึ่ง step ของการแข่งขันนะครับทำไหมครับรถบ้านยางบาง
อ่า ก็มีมีมีทำอยู่ แต่ว่า
แต่ยังไม่ได้เป็นเรื่องเป็นราวนะเริ่มทำ
อ่าใช่ครับ ครับ
คือยังไม่ได้เป็นเรื่องราวเพราะว่าเขาเรียกว่าอะไรกฎกติกาในการแข่งขันยังมันยังไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่
ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะ
ครับ
ก็คือเอาให้กฎกติกานิ่งๆก่อนคือรถบ้านยางบางเนี่ยมัน step การทำเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างครับตอง
อ่าก็เป็นรถบ้านก็คือน้ำหนัก
ก็คือดูที่เขาดูที่น้ำหนัก
ตันหก ใช่ครับ
ก็คือตันหก
อ่า
ไม่ไม่ไม่น้อยไปกว่านี้
น่าจะประมาณนั้นครับ
ใช่ไหมฮะ
ครับ
และเทอร์โบเป็น
อ่าสามพันนะปากซีซี
ก็คือเป็นโบเล็ก
ใช่ครับ
เป็นเทอร์โบเล็กอ่ะและยางบางในส่วนของยางก่อนเนี่ยก็คือมันคือยังไงครับบอกเพื่อนๆหน่อยมันคือยางที่ ขับทั่วไปบนท้องถนน
ใช่ครับ
คือไม่ใช่ไม่ใช่ว่าเรามาใส่สี่สองศูนย์อะไรอย่างนี้ใช่ไหม
อ่าไม่ใช่ครับเป็น
ก็คือยางที่ขับใช้งาน
อ่ายางพวกยางสองหกห้าสามห้าสิบแปดครับ
สองหกห้า ก็คือ step ที่เรา
อ่าที่ใส่กับเกาะแม็กทั่วไป
ที่ใส่ ทั่วไป
ครับ
อืมและในส่วนของถามกันเรื่องของความแรงหน่อย ที่ up step ขึ้นมาเป็น จาก สองพันห้าร้อย เป็น สามพัน เนี่ย
ครับ
ทำอะไรบ้าง
ก็มีเปลี่ยนลูกก้านข้อ
ลูกก้านข้อ
ใช่
ก็คือคือมันเป็นปัจจัยหลักเลยที่จะ up step
ใช่ครับ อ่าเพราะส่วนมากรถเดิมๆก็มาเครื่องสองพันห้า
จากสองพันห้าร้อย เพราะ ก็คือ step เอ่อรถ standard ที่เข้ามาเนี่ยส่วนมากแล้วเนี่ยมันก็จะเป็น สี่ เจ เค
อ่าใช่ครับ
ก็คือเป็น สองพันห้าร้อย
ครับ
ถ้าเราอยาก up เป็น สามพัน ก็คือลูกก้านข้อ
ใช่ครับ
จบเลย แรงแรงแรงกว่าเก่าเยอะไหม
เยอะครับ เยอะมากเลย
คนละเรื่องเลยใช่ไหม
ใช่
แต่เมื่อกี้ผมแอบไปขับมาแล้วนะ คันสีน้ำเงินเดี๋ยวลองไปดูได้ตองไม่อยู่ครับผมแอบเอารถไปขับมาแรงครับคันนี้แรงขับสนุกฟันท่วมๆรถแรงฮะ ต้องบอกก่อนนะครับตองนี่พูดไม่เก่งเลยครับ <laughs> ขยันขยอยังไงก็นี่ก็คือเรา ให้พูดให้มากที่สุดแล้วถือว่าก็เป็นอีกหนึ่งอู่นะครับย่านอยู่แถวไหนครับ
อ่าถนนตัดใหม่วัชรพลครับ
อ่ะบอกเพื่อนๆหน่อยอยู่ตรงไหนอู่
อยู่ถนนตัดใหม่วัชรพลครับซอยสุขาภิบาลห้า
ซอยสุขาภิบาลห้า
อ่าทางที่ตัดมาพหลโยธินนะครับ
อือฮึเบอร์ติดต่อครับ
ครับผม ศูนย์เก้าห้าครับห้าหนึ่งห้า
ครับผม
สามสี่หกเจ็ดครับ
อีกทีครับเบอร์
ศูนย์เก้าห้าห้าหนึ่งห้าสามสี่หกเจ็ด
เข้ามาได้เลย
ครับ
ทุก step
ครับผม
ช่างตองจัดหนักได้หมด
ครับ
อ่ะโอเควันนี้ก็ไม่รบกวนช่างตองนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะครับว่ารถแต่ละคันสำหรับที่เข้ามาปรับแต่ง modify ในอู่นี้นะครับจะสวยและแรงขนาดไหนเทปหน้าเราเจอกันใหม่ครับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับครับ อ่าฝากถึงเพื่อนๆนะครับที่ แข่งรถบนหลังถนนนะครับก็แนะนำให้ไปแข่งในสนามนะครับเพราะว่าจะมีทั้งความปลอดภัยแล้วก็ไม่เสี่ยงต่อโดนตำรวจจับด้วยครับขอบคุณครับ